รื่องทะลวงท่อรุ่น D หนึ่งห้าศูนย์ ยี่ห้อต้าลี่นะครับ ในชุดที่มีของ แถมในตัวชุดนะฮะจะมีตัวเส้นทะลวงนะครับ ทั้งหมดทั้งหมดแปดหัวนะครับ ก็จะมีแถมให้สองขนาดของตัวหัวนะครับ จะมี ขนาด เส้นของเส้นเล็กขนาด ห้าทับแปด กับ ของเส้น เจ็ดทับแปด นะฮะ ก็จะมีถุงมือให้หนึ่งคู่นะครับในชุดมันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นขา ขาสำหรับใส่ ตรงนี้นะครับขาใส่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วจะมีตัวเส้นขนาด เล็ก ที่แถมให้ไปในชุดนะฮะขนาด ห้าทับสิบหก นะครับ ยาวความยาวประมาณยี่สิบห้าฟุตนะครับ มันจะมีล็อกรูตรงนี้นะฮะ สามารถล็อกได้นะครับ เสียบเข้าไปด้านหลังนะครับ ต้องดึงสายออกมาก่อน แล้วเสียบสายเข้าไปนะ แล้วจะมีสลักตรงนี้นะสลักที่สามารถดึงได้นะดึงขึ้นได้นะ แล้วก็ดันตัวนี้เข้าไปก่อนนะให้มันตรงรูนะครับ เราสามารถล็อกได้ ก็จะล็อกแล้วนะ แล้วสามารถเปิด ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิด สวิตช์ตัวนี้สามารถกดเดินหน้า แล้วก็ถอยหลังได้นะ สามารถกด ก็กดตัวไปตัวตัวนี้หนีบตัวเส้นลวดมันจะหนีบเส้นลวดนะครับทำให้เส้นลวดหมุนได้นะครับ ถ้าจะให้หยุดหมุนเราก็แค่ยกมือ ตัวหนีบนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถ ขับเคลื่อนเกียร์ถอยหลังก็ได้ ถ้าเราจะเลิกใช้ตัวนี้ก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับสลักที่เราที่เรา สามารถดึงได้ตรงนี้นะแล้วดึงตัวเส้นนี้ออกมา มันก็จะหลุดออกมานะครับ ตรงนี้ มีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บใส่เหมือนเดิมครับ ก็จะมีตัวใส่ ราง สามารถเก็บใส่ได้นะครับ ก็จะมีในชุดจะมีเส้นขนาด ตัวนี้จะเป็นขนาด ห้าทับแปด นะครับ ที่ใช้สำหรับกับหัว เส้นเล็กนะฮะสำหรับใช้ทะลวงพวกท่อน้ำทิ้งตั้งแต่ขนาด หนึ่งนิ้วถึงสองนิ้ว ได้เลยครับ ในเซ็ตชุดนี้ก็จะมีแถมตัว หัวสำหรับนำนะฮะหัวอ่อนนะครับ เส้นลวดเราสามารถถอดได้นะต่อสามารถต่อกันได้นะครับเวลาจะใช้งานเราก็ต้องถอดออกนะครับ แล้วต่อทีละเส้นนะครับจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราใช้กุญแจตัวนี้นะครับ ถอดเข้าไปนะ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับ ก็จะออกจากกันนะฮะแล้วมันจะมีตัวสปริงตัวสำหรับล็อกเอาไว้ล็อกนะฮะ ในเซตนี้จะมีแถมเส้นขนาด ห้าทับแปด ก็คือเส้นเล็ก จำนวนหกเส้นนะครับ ก็สามารถถอดออกได้นะครับ เวลาจะเอาเส้นใส่ เข้าไปใส่เอาหัวใส่นะครับแนะนำให้เอาเส้นใส่ไปในตัวเครื่องก่อนนะครับ จะมีหัว ตัวหัว ใส่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มันจะมี รอยที่เขาไว้สำหรับ เป็นตัว ด้านด้านทางเข้านะครับทางเข้าของตัวหัวนะ ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นเข้าล็อกมันพอดีนะครับแล้วกดลงไปนะครับมันก็สามารถจะล็อกได้นะครับ ก็จะไม่หลุดนะฮะ วิธีการใช้งานก็เหมือนกันเลยครับตัวขนาด เส้นขนาดเจ็ดขนาด เจ็ดทับแปด นะครับ เจ็ดทับแปด ก็คือเส้น เอาไว้สำหรับใช้ท่อขนาดสี่นิ้ว ขึ้นไปนะครับ สามถึงสี่นิ้วขึ้นไปครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนของการ ทำงานของตัวเครื่องนะครับ ถ้าใส่เส้นลวดเข้าไปแล้วนะนี่เป็นหัวนะใส่หัวไปแล้วนะครับเราจะทะลวงนะครับ ก็ให้เปิดสวิตช์นะมีสวิตช์เดินหน้า เดินหน้านะเดินหน้าก็จะหมุนได้เราก็ใช้ ก็จะหมุน ใช้มือหนีบนะครับ ถ้าเราจะดึงเส้นเข้ามาก็ปล่อยตัวนี้แล้วก็ดึง แล้วก็กดครับมันก็จะหมุนนะครับ ก็จะหมุน ก็ดันเข้าไปเรื่อยๆ ในส่วนถ้าเราจะถอยหลังนะฮะก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยหลังนะ แล้วก็ค่อยๆประคองเส้นขึ้นมานะครับแล้วก็ดันดึงกลับนะมือนี้เราก็ต้องยกขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ทำหน้าที่การหนีบเส้นลวดนะครับ แล้วก็ดึงก็จะถอยหลัง ถ้าเดินหน้าเดินหน้าก็ได้ครับเราก็ดันเข้าไปเลยแล้วก็ดึงแล้วยกมือยกขึ้นแล้วก็ช่วยดันนะครับ เครื่องตัวนี้ก็สามารถใช้ได้สำหรับท่อตั้งแต่ขนาดหนึ่งถึงสี่นิ้วได้เลยนะครับสำหรับ ในส่วนของเครื่องตัว D หนึ่งห้าศูนย์ จะมีตัวสำหรับไว้ล็อกเวลาเราไว้ยกเคลื่อนย้ายนะครับก็ให้เรากดลงไปนะครับแล้วก็หมุน มันจะมีล็อกให้เราล็อกนะครับมันก็จะล็อกได้นะครับ ล็อกแบบนี้นะครับสามารถยกได้เลยนะครับเคลื่อนย้ายได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะปลดใช้งานก็กด ก็ก็ก็จะปลดล็อกได้นะครับ